สวัสดีครับผมอดัมมนุดิตเป็นเจ้าของร้านชาวดอยสาขาเขาน้อย อยู่พัทยานะครับอยู่ในโซนชุมชนห่างออกมาจาก หาดพัทยาครับผม ประสบการณ์การใช้งาน แอร์โซล่าเนี่ยคือจะบอกได้เลยว่าแบบรู้สึกว่าดีกว่าที่คิด เพราะว่าดีกว่าที่คิดหลายอย่างคือเรื่องอย่างที่เด่นขึ้นมาเลยเนี่ยก็คือเรื่องประหยัดการประหยัดไฟ ประหยัดไฟโหประหยัดไฟไปได้โอ้ประมาณครึ่งหนึ่งเลย นะครับเพราะว่าตอนนี้คือทางร้านเนี่ยเปิดแอร์ทั้งวันเปิดตั้งแต่6:30 นจนถึงตอนนี้เปิดปิดทุ่มครึ่ง นะครับผม concern ก็อย่างแรกเลยแน่นอนอยู่แล้วก็เป็นค่าไฟ ค่าไฟเนี่ยผมรู้เลยนะว่าถ้าผมไม่ใช้แอร์โซล่านะโห ผมไส้แตกแน่นอนเลย <laughs> ครับ เพราะผมชอบที่ผมสามารถปิดเบรกเกอร์ไฟแล้ว สามารถใช้ไฟโซล่าได้100%แล้วก็เมื่อไหร่ที่แดดไม่มีหรือว่าตอนกลางคืนแอร์สามารถดึงไฟบ้านมาใช้โดยที่ผมไม่ต้อง กดหรือว่าต้องทำอะไรเลย อ๋อช่างที่ติดตั้งเนี่ยเป็นมืออาชีพมากคือมีเราคำถามอะไรเขาสามารถตอบได้หมดเลย นะครับแล้วก็ทำงานแบบเขาเรียบร้อยมาก นะครับแล้วก็มีการสื่อสารที่ดีสามารถพูดคุยกับเราได้ตลอดเวลาเลย นะครับ งานเก็บงานก็งานเรียบร้อยทำความสะอาดให้ดีนะครับแล้วก็เมื่อไหร่ที่มีปัญหาเขาสามารถ ตอบกับเรา service เราได้ตลอดเวลา ผมแปลกใจที่ว่ามันใช้งานได้เรียบง่ายมากนะครับแล้วก็แอร์เย็นรู้สึกว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าเย็นกว่าแอร์ทั่วไป นะครับแล้วก็สะดวกที่ว่าสามารถ สั่งปรับแอร์ได้ผ่านแอปพลิเคชันได้อย่างง่ายดายผมไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ร้านผมก็สามารถ ปรับแอร์ปรับอุณหภูมิสามารถทำได้ทุกอย่างเลยเหมือนรีโมทอยู่ในตัว โอ้แน่นอนครับแน่นอนแนะนำเพื่อนแน่นอนหนึ่งคือเลยแน่นอนอยู่แล้วว่าประหยัดค่าไฟด้วยประหยัดค่าไฟได้เยอะมากต่อปีต่อปีแล้วก็อย่างที่สองเลยก็คือแน่นอนอยู่แล้วก็ใช้พลังงานแสงแดดได้ลดโลกร้อนด้วยในระยะยาวคุ้มค่ากับการลงทุนในระยะยาวมากเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วค่าไฟในอนาคต จะแพงขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าสามารถเข้ามาแวะที่ร้านผมและเข้ามาเช็คแอร์ของ KUKUAIR ได้ตลอดเลยทางร้านเนี่ยมีทั้งกาแฟมีทั้งชา มีทั้งไข่มุกทั้งวัฟเฟิลทั้งเค้กโอ้ของกินเยอะแยะเลย Wi-Fi ก็มีเต็มพร้อมทุกอย่าง ได้ทุกวันตั้งแต่6:30 นจนถึง1 ทุ่มครึ่ง